ขอบคุณที่ชมรายการ WabisabiTV นะครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืม subscribe ด้วยนะครับที่นี่ครับ
どうもこんにちはสวัสดีตอนบ่ายๆค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุโก้ยเจแปนรายการที่จะพาคุณไปตะลุยญี่ปุ่นในแบบที่คุณต้องร้องว่าสุโก้ย
すごいジャパン。
สนับสนุนโดยบัตรเครดิต อีออน Royal Orchid Plus Platinum
อ่าเอ้ย โอ้ตกใจ สวัสดีครับฮิโรซาโนะครับ เข้ามาแล้วเหรอ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดอะคิตะนะครับ แถวนี้เรียกว่าเอโควาคุบิออนเซ็นนะครับ อยู่ที่โรงแรมชื่อว่าโชโฮเอ็นนะฮะ สวยไหมครับ นี่เห็นต้นซากุระกำลังบานแล้วครับ ใช่ครับ ช่วงนี้นะฮะฤดูใบไม้ผลิของจังหวัดอะคิตะนะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปชมที่แบบพิเศษของอะคิตะนะครับ ช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับ ว่ายังไง นะครับ ผมก็เพิ่งมาเนี่ยห้อง สบายสบายก่อน สบายสบายก่อนนะครับผู้ชมครับ
โควาคุบิออนเซ็นแห่งนี้เป็นหนึ่งในออนเซ็นสมาชิกของสมาคมออนเซ็นลับแห่งประเทศญี่ปุ่น เป็นอีกหนึ่งออนเซ็นที่ไม่ว่าชาวญี่ปุ่นเอง หรือแม้แต่นักท่องเที่ยวต่างใฝ่ฝันจะมาสัมผัสกับออนเซ็นแท้ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มไปด้วยคุณประโยชน์มากมายสักครั้ง ตัวอาคารที่พักก็มีมนต์เสน่ห์อันน่าดึงดูดไม่ต่างกัน โดยที่มีอายุกว่า สี่ร้อย ปี แต่เจ้าของยังดูแลไว้เป็นอย่างดี จนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสมบัติของประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยค่ะ สำหรับไฮไลท์เด็ดของจังหวัดนี้ก็คือ คุณผู้ชมสามารถชมความงามของซากุระไปพร้อมๆกับชมความงามของหิมะ และนี่เองคือเสน่ห์แห่งฤดูใบไม้ผลิที่หาชมได้เฉพาะในจังหวัดอากิตะเท่านั้นค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมหิมะและซากุระ อากิขอคั่นด้วยสถานที่ท่องเที่ยวยามเมื่อมาเยือนจังหวัดนี้จะต้องแวะมาเช็คอินสำหรับทะเลสาบทาซาวะนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นทะเลสาบที่ลึกที่สุดของญี่ปุ่น ที่นี่นอกจากจะมีศาลเจ้าอุคิคิเป็นศาลเจ้าที่คนต่างนิยมมาขอพรในเรื่องของความรักกันแล้ว อีกหนึ่งอย่างที่โดดเด่นไม่แพ้กันก็คือ รูปปั้นของหญิงสาวที่มีสีทองอร่ามนามว่าทัตสึโกะ ตำนานเล่าว่า เธอได้ละเมิดคำสั่งของเทพเจ้าที่สถิตอยู่ณที่แห่งนี้ โดยดื่มน้ำจากทะเลสาบเกินสามครั้ง เพื่อให้ตนเองงดงามตลอดกาล เทพเจ้าจึงโกรธ แล้วสาปเธอให้กลายเป็นมังกร เฝ้าท้องทะเลสาบแห่งนี้ไปตลอดกาลนั่นเองค่ะ สำหรับสถานที่ถัดไปที่ฮิโรซังกำลังจะพาคุณผู้ชมไปสุโก้ยนั้น เป็นสถานที่ที่สามารถชมได้แค่ช่วงกลางเมษายนเป็นต้นไปค่ะ สถานที่นั้นก็คือเส้นทางกำแพงหิมะฮาจิมันไทแอสไพไลน์ค่ะ เป็นเส้นทางที่ใช้เชื่อมกันระหว่างสองจังหวัดนั่นก็คืออากิตะและอิวาเตะ โดยกำแพงหิมะเหล่านี้เกิดจากการที่รถกำจัดหิมะกำจัดหิมะเมื่อฤดูหนาวที่ผ่านมาจนเกิดการอัดแน่นกันนั่นเองค่ะ โดยระหว่างการเดินทางผ่านกำแพงหิมะแห่งนี้จุดที่พลาดไม่ได้เลย ก็คือจะต้องแวะมายังจุดชมวิวโอบุกาซาวะที่สามารถชมวิวทิวทัศน์ได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยล่ะค่ะ
หิมะเต็มเลยครับที่นี่มีชื่อเสียงนะครับเรื่องเกี่ยวกับกำแพงหิมะนะครับชื่อว่าฮาจิมันไทจังหวัดอะคิตะครับเห็นไหมฮะถ้าผมยืนตอนนี้ ประมาณสามคนได้เลย อุ้ย ขึ้นตาก่อน ทำไมอยู่สบายๆแบบนี้ครับ ผมขอน้ำด้วยสิครับ อ๋อ อันเนี้ยนะ คุณผู้ชมรู้จักไหมครับดูอันนี้ครับคืออันนี้เรียกว่ายามาโกะทัมโปะนะครับอาหารพื้นบ้านของที่นี่นะครับเนี่ยถ้าซอสอย่างนี้ หอมมาก อืม นี่อะไรคุณ เก็บไว้สองอันด้วย <laughs> ของตัวเองด้วย <laughs> ใช่ อันนี้ก็แอปเปิลนะครับน้ำแอปเปิลขึ้นชื่อของ จังหวัดนี้มั้งเนาะคาซุโนะนะครับ เมืองคาซุโนะ โอ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รสชาติ ทำไมน้ำหยกกันนี้แบบเนี้ยเมื่อกี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตลอดเลยนะ ครับบรรยากาศแบบนี้ครับ
เพียงแค่ช่วงแรกก็เต็มอิ่มไปด้วยความหลากหลายของธรรมชาติอันสวยงามภายในจังหวัดอากิตะกันรัวๆแล้วนะคะ แต่ช่วงหน้าความสุโก้ยของที่นี่ยังรออยู่อีกเพียบ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ
すごいジャパン。すごいジャパン。
สนับสนุนโดย สเนลไวท์ ซันสกรีน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ หลังจากชมความงามของธรรมชาติกันแล้วนะคะ เราเปลี่ยนมาพักชมความงดงามของศิลปะการร่ายรำอันงดงามของเหล่าไมโกะกันบ้างดีกว่าค่ะ สำหรับสาวน้อยไมโกะทั้งสามคนที่กำลังร่ายรำอยู่นี่ถือได้ว่าเป็นไมโกะรุ่นใหม่ที่ทางจังหวัดกำลังฟื้นฟูศิลปะแขนงนี้ให้กลับคืนมาเป็นที่นิยมอีกครั้งซึ่งคุณผู้ชมจะสามารถรับประทานอาหารแสนอร่อยพร้อมกับชมการแสดงอันงดงามของเหล่าไมโกะก็ช่วยทำให้เพลิดเพลินเจริญอาหารได้ไม่น้อยเลยนะคะแต่เบนโตะกล่องนี้เป็นเพียงอาหารเรียกน้ำย่อยเท่านั้นนะคะเพราะเมนูพิเศษสุดแสนอลังการกำลังรออยู่ต่อจากนี้คุณผู้ชมคนรักเนื้อห้ามพลาดเลยนะคะ
คุณผู้ชมมาแล้วครับ คุณตาคนตื่นเต้นมากเลยวันนี้ ก็คือ จัดหนักเลยนะครับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับอันนี้วัวครับที่นี่ภาษาญี่ปุ่นนะครับเขียนว่าอาคิตะกิวนะครับอาคิตะนะครับตอนนี้ก็ มีชื่อเสียงเรื่องวัวด้วยนะครับแล้วก็ เนี่ยแหละวันนี้จัดเต็มแบบ เรียกว่าชาบูชาบูนะครับจริงๆย่างก็ได้ครับแต่วิธีการกินวันนี้ที่แนะนำก็คือชาบูชาบูของเนื้ออาคิตะเลยนะครับ ยังไง จัดให้
เหตุผลที่ทำให้อากิตะกิวมีคุณภาพชั้นเลิศเทียบเท่ากับเนื้อวัวที่อื่นๆนั้นก็เป็นเพราะว่าเนื้อเหล่านี้ได้มาจากวัวสายพันธุ์ดี Japanese Black อีกทั้งยังได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเลี้ยงดูอยู่ท่ามกลางธรรมชาติพร้อมกับพัดลมคอยถ่ายอากาศตลอดเวลาและฟางที่ใช้เป็นอาหารนั้นมาจากต้นข้าวที่ปลูกอยู่แถบชายฝั่งทะเลเพราะจะมีสารอาหารมากกว่าปลูกพื้นที่ธรรมดาค่ะ
เนื้อชั้นดีก็คืออย่างนี้แหละครับ เห็นเส้นๆไหมครับ เส้นๆไหมครับ ทุกอย่างใส่ใจของคนที่เลี้ยงวัวนะครับเนี่ยฟาร์มก็อยู่แถวนี้แหละ จนจนสวยขนาดนี้ดูสิครับ ต้องโชว์ด้วยเหรอกินเลยไม่ได้เหรอ โอเคโชว์ได้โชว์เลย ชิมด้วยนะครับคุณตาก็นะ ใส่ผักผมนะครับขอโทษนะครับいただきますอืม อืม นิ่มมาก นิ่มมากเลยล่ะ เนื้อนี้นะครับ ขีดละ ประมาณพันห้าร้อยเยนถึงสองพันเยนนะครับ ราคาค่อนข้างดีนะครับแต่ว่า รสชาติแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ฟาร์มอยู่ที่นี่อยู่แถวนี้แหละปึ๊บกินสดๆได้เลยนะครับแต่ว่า ตัวนี้มีที่เมืองไทยก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะราคาสูงนิดนึง นิดนึงก็คนที่อยากมากินสดๆแล้วก็ราคาโอเคก็มาที่นี่นะครับลองชิมดูได้ถ้าไม่มีเวลาก็เนาะเมืองไทยก็ชิมได้แล้วครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าคุณผู้ชมได้มาเที่ยวจังหวัดอากิตะแล้วก็โดยเฉพาะคนรักเนื้อห้ามพลาดเด็ดขาดที่จะมาลิ้มชิมความละมุนของเนื้ออากิตะแบบสดๆ หรือว่าใครที่อดใจไม่ไหวแล้วทางโรงแรมสยามแอทสยามดีไซน์โฮเทลแบงคอกก็ได้นำเข้ามาให้เราชาวไทยได้ท้าพิสูจน์ความอร่อยแล้วนะคะ ใกล้เที่ยงแบบนี้ไปกันค่ะคุณผู้ชมอย่ายอมแพ้คุณพิธีกรนะคะ หลังจากกินอาหารคาวไปแล้วจะจบแค่นี้ได้อย่างไร ไม่ถูกหลักโภชนาการสุโก้ยเจแปนค่ะ ต้องล้างปากด้วยผลไม้กันสักหน่อย
โอเค ตัวนี้นะครับ สำหรับผมเข้าใจง่ายดีครับนี่แหละครับเขียนว่าอิจิโกการินะฮะเก็บสตรอเบอรี่ครับร้านนี้เลย โห ใหญ่มากแล้วก็ หอม นะฮะเข้ามา ชื่อว่า โคมาชิโนะฟาร์มนะครับเข้ามาคุณจะมองราคาพันพันห้าร้อยเยนนะฮะบุฟเฟ่เลยนะครับแต่ว่า เดี๋ยวนี้ผมกินสตรอเบอรี่เยอะไปหน่อยนะครับจนถึงเนี่ย แดงแล้วอะ แดงขนาดนั้นแล้วคุณผู้ชม ก็เลยผมว่าให้โอกาสน้องบ้านดีกว่าครับทีมงานนางฟ้าของเรานะครับอยู่ตรงนี้เองครับไปไหมครับ นะโอเค น้องนางฟ้าของเรา ไปเลยเก็บสตรอเบอรี่ สงสัยจะเอาจริงนะครับคุณผู้ชมครับดูแล้วกันครับ
สำหรับฟาร์มโคมาชิโนะแห่งนี้ นอกจากจะสามารถเด็ดกินได้แบบไม่อั้นภายใน สามสิบ นาทีแล้ว ที่นี่ยังมีสตรอเบอรี่ให้เลือกถึง สี่ สายพันธุ์ด้วยกันค่ะ นั่นก็คือเบนิโฮเปะ ซาจิโนกะ ยาโยอิฮิเมะ และอากิฮิเมะ มีมากกว่า สองหมื่นสองพัน ต้น ให้เราได้เดินกินกันเพลินจนลืมเวลาไปเลยล่ะค่ะ
มีคนคอมเมนต์มานะครับใน Facebook ของเรานะครับก็คือ ทำไมฮิโร่เนี่ย ไปสวนสตรอเบอรี่เนี่ยไม่ไม่กินแบบเมืองไทยบ้าง โอ้โห มาเร็ว อันนี้เอามาจากที่ไหนครับกรุงเทพ สุขุมวิทนะครับ <laughs> น้ำจิ้มจากสุขุมวิทนะครับ ปิ๊กกลัวครับตามตามคุณผู้ชมบอกนั่นแหละ ฮิโร่ลองดูครับว่ายังไง อืมโอ้โอ้ ใจได้ <laughs> ใจได้
ถ้าหากคุณผู้ชมพกพริกเกลือไปแบบฮิโร่ซังแล้วก็อากิ
ทีมงานเราอยู่ไหน
รบกวนขออนุญาตทางฟาร์มก่อนนะคะ
นางฟ้า
และดูแลความเรียบร้อยไม่ให้เลอะเทอะด้วยนะคะ
นางฟ้าของเราอยู่ไหน
เราจะได้เอาเข้าไปกินได้ในโอกาสหน้าอีกค่ะ
กินเต็มที่ คุณครับ ยืนสิครับ
ยืนแล้วค่ะ
อ่ะยืนแล้วเหรอ
ได้ได้แค่นี้ค่ะ
อ๋อแค่แค่นี้เหรอ
ยืนยืนแล้วค่ะ
อ๋อยืนอยู่คิดว่านั่งอยู่
และแล้วพริกเกลือจากประเทศไทยก็ได้เป็นอีกสื่อในการเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีระหว่างไทยญี่ปุ่นแล้วนะคะ ฮิโร่ซังได้นำไปให้ทั้งผู้ดูแลฟาร์มและนักข่าวที่มาถ่ายทำเบื้องหลังของรายการได้ลองชิมพริกเกลือน้ำจิ้มจากประเทศไทย
どうでしょう<laughs> หน้าแบบหน้าบอกว่าอร่อยนะแต่ไม่ไม่ใช่แล้วล่ะ <laughs> 辛いですよね。
ท้องร้องจอกๆกันเป็นแถวๆ อดทนอีกนิดนะคะ เพราะช่วงหน้าอาคิเตรียมความงามของดอกไม้ที่จะบานทั้งบนดินและท้องฟ้ามาฝาก พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาสู่ก้อยกันต่อค่ะ
すごいジャパン。すごいジャパン。
สนับสนุนโดย โก๋แก่ ถั่วลิสงอบกรอบ รสกะทิ
แล้วในช่วงนี้ก็ถึงคิวของซากุระที่จะได้มาอวดโฉมแล้วล่ะค่ะ สำหรับสถานที่ที่มีชื่อเสียงในการชมซากุระของจังหวัดนี้ก็ต้องมาที่นี่เลยค่ะ หมู่บ้านซามูไรคาคุโนดาเตะ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่จะนิยมเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเป็นชุดกิโมโน แน่นอนคุณพิธีกรของเราจะพลาดกิจกรรมนี้ไปได้อย่างไร ก็ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องให้ครบเช่นกันค่ะ ชุดก็พร้อม คนก็พร้อม มุ่งหน้าไปชมซากุระกันเลยค่ะ นอกจากซากุระที่จะเป็นสิ่งที่ขึ้นชื่อของเมืองนี้แล้ว ผลิตภัณฑ์จากเปลือกไม้ของต้นซากุระจากร้านฟูจิกิเดนชิโร่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มีชื่อเสียงไม่แพ้กันค่ะ นอกจากดีไซน์ที่เรียบหรูแต่ทันสมัยของผลิตภัณฑ์จนได้รับรางวัล Good Design Award แล้ว ผลิตภัณฑ์บางชิ้นก็ยังมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น เยน ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเปลือกต้นซากุระที่ใช้ทำนั้นเขาจะลอกทิ้งก่อนหนึ่งครั้งและเฝ้ารออีกเจ็ดปีจนต้นซากุระสร้างเปลือกขึ้นมาใหม่ จึงนำส่วนนั้นมารังสรรค์จนกลายเป็นชิ้นงานที่งดงามเช่นนี้นั่นเองค่ะ
แล้วอันนี้นะครับหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเยนนะครับ จะซื้อฝากให้คุณผู้ชมนะครับ ไม่ครับ impossible ครับ
แค่งานจากไม้ซากุระก็งามมากแล้ว เราไปชมซากุระของจริงกันดีกว่าค่ะ มุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านซามูไรคากุโนดาเตะกันเลยค่ะ นอกจากจะเดินชมความสวยงามแล้วก็ยังมีบริการรถลากจินริกิชะ พร้อมกับชมสถาปัตยกรรมอาคารบ้านเรือนยุคเอโดะที่ล้วนเคยเป็นที่พำนักของเหล่าซามูไรผู้กล้าหาญ แต่น่าเสียดายที่เรามาช้ากว่าฝนไปหน่อยนะคะ จึงทำให้อกหักจากซากุระ แต่ก็ยังมีบางต้นที่ยังเบ่งบานสู้ฝนอยู่บ้าง
ก็คือนี่แหละครับหมู่บ้านซามูไรนะครับ อีกสี่ปีนะฮะก็จะเป็นสี่ร้อยปี หมู่บ้านนี้แหละครับ
ใกล้ๆกันนี้ก็ยังมีจุดชมซากุระอีกหนึ่งแห่งให้เราได้เพลิดเพลินกันอยู่นะคะ นั่นก็คือบริเวณริมแม่น้ำฮิโนคิไน บริเวณนี้จะมีต้นซากุระสายพันธุ์โซเมโยชิโนะบานรออยู่ค่ะ ได้ดูดอกไม้ที่บานบนดินกันแล้ว ต่อไปเราไปดูดอกไม้ที่บานบนท้องฟ้ากันค่ะ
โอ้ うわหนาว หนาว อลังการไหมครับ นี่แหละเทศกาลน่ะวันนี้จะมี เทศกาลดอกไม้ไฟนะครับ ใหญ่มากนะครับอลังการ
สำหรับเทศกาลดอกไม้ไฟหรือโอมาการิจัดขึ้นที่เมืองไดเซนจังหวัดอากิตะ เป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่ไม่ว่าจะเป็นคนในพื้นที่หรือนอกพื้นที่ต่างเดินทางมารอชมดอกไม้ไฟกันเนืองแน่นเลยล่ะค่ะ เห็นที่นั่งว่างๆอย่างนี้ ก็เพราะเขาได้หลบไปอยู่โซนอาหารเพื่อกินอาหารแก้หนาวกันนั่นเองค่ะ
โอ้ あの初めてこの町来たんですけれども、花火大会で結構有名な町だって聞いたんですけれども、この大曲っていう町はどういう町なんですか？
ええ。ええ。そうですそうです。ここはで、ここはですね、あのー全日本で唯一その花火師さんたちの日本一を決める大会があるところなんですよ。で、言ってみれば花火師さんたちにとってはあのー日本一の花火を目指して、えーまあ、技術の限りを尽くす、いわば花火の聖地とも言えるところです。
はい。ええ。うん。花火の聖地なんですね。おお、楽しみですね、これから。
そうです。今日はあのいい花火がさんぜん発ぐらい打ち上がりますので、ええ、ぜひ楽しみにしてください。
さんぜん発三パンนะครับ。はい。もうすぐですよね。
もうすぐです。
あともうじゅっぷんとかそのぐらいですよね。じゃあ楽しみにしてます。今日はありがとうございます。
ありがとうございます。
楽しませていただきます。おお、เริ่มแล้วครับ ทุ่มหนึ่งพอดีเลยครับ เริ่มเลย
เหตุผลที่งานนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากก็เพราะนักประดิษฐ์ดอกไม้ไฟจากทั่วประเทศและทั่วโลกต่างเดินทางมาร่วมประชันฝีมือกันที่นี่ โดยวันที่รายการสุโก้ยเจแปนกำลังถ่ายทำอยู่นี่คือวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาที่นี่กำลังจัดงาน International Symposium on Firework Pre-Event ครั้งที่ สิบหก และยังเป็นเทศกาลดอกไม้ไฟประจำฤดูใบไม้ผลิอีกด้วยค่ะ โดยครั้งนี้ก็มีหลายชาติด้วยกันที่นำดอกไม้ไฟมาร่วมประชันกันทำให้ท้องฟ้าอันมืดมิดกลับมาสว่างไสวและสวยงาม สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมเป็นอย่างมากเลยค่ะแต่เหล่าดอกไม้ไฟที่เรากำลังชมอยู่นี้เป็นเพียงชุดเล็กค่ะ เพราะในวันที่ สิบเจ็ด เดือนสิงหาคมที่จะมาถึงนี้จะมีงานเทศกาลโอมางาริ hanabi ซึ่งมีดอกไม้ไฟกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ลูก ใช้เวลาแสดงทั้งหมด สาม ชั่วโมง ถือได้ว่าเป็นงานเทศกาลดอกไม้ไฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ ถ้าคุณผู้ชมอยากมาชมความงามของดอกไม้ไฟที่บานสะพรั่งทั่วท้องฟ้าแบบฮิโรซังแล้วก็ยังพอมีเวลาอยู่นะคะ เตรียมจับจองกันได้เลยค่ะ
ครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ก็ แนะนำเสน่ห์จังหวัดอะคิตะนะครับก็ทุกอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่เพิ่งทำขึ้นมานี่แหละครับ ใช้เวลาหลายร้อยปีอะอย่างต้นซากุระนะครับใช่ไหมครับ แล้วก็ หมู่บ้านซามูไรหรือว่าไฟพลุแบบนี้ครับผู้เชี่ยวชาญตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเขารักษาไว้นะครับผมว่า มันมีเสน่ห์มากเลยนะครับ ครับถ้าสนใจก็มาจังหวัดอะคิตะนะครับได้เลยนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โรแมนติกมาก
歴史を歩き、自然の偉大さに感動した。美味しいものを食べて、地元の人に和まされたら、最後に舞妓が微笑んだ。秋田に来てよかった。ヒロ。
สัปดาห์หน้าฮิโรซังยังคงสุโก้ยอยู่ที่จังหวัดอากิตะค่ะ โดยจะพาพวกเราไปพบกับเหล่าพ้องเพื่อนของฮิโรซังที่บอกได้เลยว่าทั้งป่วนทั้งน่ารักจนคุณผู้ชมจะหลงรักไม่รู้ลืมเลยล่ะค่ะจะสนุกและสุโก้ยแค่ไหนมาพบกันได้วันเสาร์หน้า
โอ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ย
สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปที่ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ Modern ไนน์ ที วี สำหรับวันนี้อากิขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะそれではまた来週。